หลังจากที่ไมค์พิรัชต์ได้ไปออกรายการของก้อยนัตตี้ดรีมงานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างจับพิรุธกันยกใหญ่เพราะในรายการดูเหมือนก้อยอรัชพรจะเขินหนักมากแถมคนยังจับผิดอีกด้วยว่าใส่ชุดเหมือนกันงานนี้ได้เจอก้อยมาร่วมงานแถลงข่าวเทศกาลมูนเค้ก สองพันยี่สิบสาม ของขวัญจากพระจันทร์สุขสมหวัง ดั่งใจปอง ที่ เอส และ พี ฮอลล์สุขุมวิท ยี่สิบหก เจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า คนจับตาความสัมพันธ์กับไมค์พิรัชต์ต้องยอมรับก่อนว่ารายการถ้าหนูรับมันคือรายการอ้อล้อมันคือรายการที่สร้างเคมีอยู่แล้วเราจะไปด้วยพลังงานที่ว่าขึ้นรถ สามสิบ นาทีโสดแล้วบวกกับตอนนี้เราไม่ได้มีพันธะอะไรเราก็เล่นไปคนอาจจะเชียร์เพราะดูมีเคมีเราก็ดูเขินเขินกันอยู่นะใส่ชุดเหมือนกันด้วยคุยกันหลังไมค์หรือเปล่า ไปถามพี่ไมค์หัวเราะไม่ใช่ใช่เอางี้โดยสรุปเลยเป็นพี่น้องที่น่ารักกันถามว่าเขาสเปคไหมเขาน่ารักนะก้อยรู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเป็นไอดอลไม่ใช่แค่พี่ไมค์พี่ก๊อฟพิชยะด้วยทั้งพี่ก๊อฟพี่ไมค์เป็นคนที่เราชื่นชมอยู่แล้วค่ะความสนิทสนมเบอร์ไหนมันก็คงไม่ใช่เพื่อนที่อยู่กันมาเป็นสิบปีก็คือเป็นแขกรับเชิญที่เรารู้สึกว่าพี่เขาน่ารักมีความห่วงใยกันอย่างแฟนมิตรเขาก็รู้สึกยินดีด้วยและเขากำลังจะมีคอนเสิร์ต เราก็รู้สึกยินดีกับเขาแสดงว่าเรามีการคุยนอกรอบกันอยู่บ่อยๆตามที่เพื่อนเราแซว ใช้คำว่าบ่อยอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าคุยบ้างมีการคุยกันบ้างซึ่งไม่ใช่แค่พี่ไม้นะหมายถึงแขกรับเชิญเวลาเราร่วมงานกันมันก็จะกลายเป็นเพื่อนมันไม่ใช่แบบแขกรับเชิญถ่ายงานเสร็จแยกใครก็ไม่รู้ เรารู้สึกว่าทุกๆคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเราเราก็คุยกันได้อยู่แล้วรู้สึกยังไงหลายคนเชียร์หนักมากก็ขอบคุณค่ะดีใจหมายถึงว่าใครชอบเราคู่กับใครเราก็แฮปปี้ได้คุยกับไมค์เรื่องนี้ไหมว่ามีคนเชียร์ก็ขำพี่ไมค์ก็แบบมันดูเรื่องใหญ่เรื่องโตเนาะก็ขำกันแล้วเชียร์ขึ้นไหมโอกาสเป็นไปได้แค่ไหน ก้อยว่าดูคิดนานไม่ใช่ใช่เราแค่รู้สึกว่าไม่รีบกับอะไรเลยก็ค่อยๆดูไปแต่ถ้าตอนนี้กับพี่ไมค์คือพี่น้องเลยค่ะพี่น้องที่น่ารักแล้วเขามาหยอดเล่นคุยนอกรอบไหมไม่ไม่ก็น่ารักคุยกันน่ารักแล้วเขาจีบไหมเวลาถามว่าใครจีบเราแล้วเราบอกว่ามีคนจีบเรามันดูตลกเนาะก็เราสวยเหรอหัวเราะไม่ถามว่าจีบไหมก็ต้องไปถามเขาแต่ก้อยว่าไม่เป็นพี่น้องน่ารักเปอร์เซ็นต์โอกาสในการพัฒนา ถ้าตอนนี้ก็พี่น้องค่ะน่ารักเฮฮาตอนเห็นข่าวก็รู้สึกตลกดีนะคอนเทนต์สนุกสนานถามเรื่องที่แบมแบม จี โอ ที เจ็ด เข้าใจว่าเราเป็นแฟนเก้าจิรายุ คือแบมแบมน่ารักมากเลยอะเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมากชื่นชมมากเขาก็นั่งอยู่แล้วเขาก็พูดขึ้นมาพี่มีแฟนไม่ใช่เหรอคือเราเพิ่งเลิกใช่ไหมเราก็คิดเขาคงหมายถึงพี่นิกกี้ใช่ไหมแต่เขาพูดพี่ก้าวไม่ใช่เหรอหน้าไอ้วีลอยพรึบขึ้นมาเลยผิดผีไปหมดหัวเราะร้องไหมตอนนั้นช็อต feel เลยก็น่าช็อกกันไปสามคนเราก็บอกแบมแป๊บหนึ่งนะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นก้อยกับก้าวเหรอเขาก็เลยบอกว่าคลิปไงเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอมันเป็นซีนหนึ่งในหกฉากเขาได้ดูซีนนั้นก็เลยคิดมาตลอดว่าเราเป็นแฟนกันผิดผีเลยก็รีบบอกกวีเลยว่าเป็นไงจริงๆคนที่คบก้าวไม่ใช่เธอจ้าคือฉันยิ้มวีก็ด่าค่ะไปซุ่มเมื่อไหร่ตอนบอกแบมแบมไปว่าไม่ใช่เขาว่ายังไงแบมก็เหรอเหมือนเขาก็น่าจะเข้าใจสิ่งนี้มานานแล้วว่าก้อยกับก้าวจิรายุเป็นแฟนกันแต่พอบอกเขาก็ขำขำน่ารักถึงกับว้าวุ่นเลยเราก็ว้าวุ่นเลยกลัวโดนเพื่อนด่าไอ้เราก็สวยซะด้วยสิก็จริงหัวเราะก็ขำขำแล้วก็บอกก้าวด้วยก้าวก็ไม่เก็บหน้าเลยคือก้อยบอกว่าแบมแบมบอกว่าเราสองคนเป็นแฟนกันก้าวก็ว่าเขาคิดอะไรสีหน้าก้าวแสดงชัดเจนว่าไม่เขารักแฟนเขาว้าวุ่นกับแฟนเขาแบมแบมติดตามผลงานเราด้วยเขาน่ารักเขาติดตามคอนเทนต์ไทยหลายๆคอนเทนต์มากที่เราเซอร์ไพรส์ถามผู้หญิงในสเปคแบมแบมเขาก็ชี้มาที่เราก้อยว่าอาจจะเพราะเราหน้าแปลกกว่าสองคนมากกว่า ช้อยส์มันมีอยู่สามเนาะเราก็สวยมีแฟนหรือยังเอาจริงๆปะก็รอไหว้พระจันทร์อยู่เนี่ยหัวเราะมีคนบอกให้ก้อยไปไหว้พระแม่ลักษมีเราก็คงต้องขอกันบ้างแต่ว่าถ้าตอนนี้พูดตรงๆเลยก็คือเปิดมีอะไรเข้ามาก็เปิดรับจะมีแฟนเร็วๆนี้ไหมบอกเลยว่าไม่แน่นอนมีคนเข้ามาจีบเยอะไม่ขนาดนั้นเพราะเราพูดมันมั่นอะเนาะก็มีมาอ้อแอะบ้างทักทายตามประสาทำไมยังไม่เลือกใคร เพราะเราไม่รีบไงก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันนานขนาดนั้นด้วยจริงๆโสดมันตาวาวเหมือนกันนะใช้เวลาหน่อยๆใจเย็นใจเย็นแล้วคนที่บอกตลอดให้ใจเย็นใจเย็นคือคุณแม่ด้วยวัยของเราด้วยปกติเวลามีแฟนเราค่อนข้างใส่เต็มก็เลยใจเย็นดูดีๆเราก็หาทำเยอะทำแฟนมีทำนู่นทำนี่มีอะไรให้ทำเยอะแล้วอยู่ดีๆเพื่อนก็ดันโสดด้วยกันมันเหมือนค่อยๆมาตอนนี้สามแล้วเพื่อนมีเจ็ดเรากลัวมากอย่าคนที่สี่นะเพราะถ้าสี่ขนหัวลุกเลยก็ดีค่ะเป็นช่วงชีวิตที่ได้ใช้เวลากับตัวเองค่อยๆดูไป เรื่องที่คนเอารูปเราไปเป็นแบบขอพระแม่ลักษมีอยากได้แฟนหน้าเหมือนเราแล้วก็ได้จริงๆมีคนแชร์เยอะมีแต่คนพิมพ์มาขนาดเราดูเหมือนเราตอนเด็กเนาะเป็นน้องปะเนี่ยก็แชร์ขำๆสนุกรู้สึกยังไงที่เขาเอาหน้าเราไปเป็นเรฟอยากมีแฟนหน้าเหมือนเรา ขอบคุณค่ะก็ดีเวลาเห็นอะไรแบบนี้ก็น่ารักจริงๆเขาทำเยอะมากเลยใช่ปะใน ติ๊กต็อก ตอนนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่ฮิตเราก็คิดเหมือนกันว่าถ้าจะขอพระแม่ลักษมีเราจะขอใครจะเอารูปใครจะเอาหน้าใครยังอยู่ในช่วงแอบคิดสเปกก้อยเป็นยังไง เอาจริงๆไม่รู้เลยถ้าภายนอกสมัยก่อนนะจะมีทางที่ชอบแบบไทยๆคมๆแต่พอโตขึ้นมาหรือเราพักก่อนเอาคุยกันรู้เรื่องก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้คิดขนาดนั้นแล้วว่าต้องยังไงแต่ว่าต้องทำให้ก้อยเป็นตัวเองได้พูดสิ่งที่ตัวเองคิดจริงๆได้ก้อยว่าใช้เวลาเราว่าตัวเองโสดแล้วสวยขึ้นไหมก็ประมาณหนึ่งหัวเราะก็โอเคปีนี้ไม่มีแน่ๆค่ะหมอดูว่ายังไงยังทักอยู่ไหมอยากดูมากนะเดี๋ยวรอก่อนแค่รู้สึกว่ายังไม่ได้เจอหมอดูเป็นจริงจังมานานแล้วเหมือนชีวิตเราก็วนเวียนเรื่องนี้เหมือนกันนะมี plan ไปดูเรื่องความรักคิดว่าอยากดูเหมือนกันเดี๋ยวพาเพื่อนไป